สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 200 บาทตรงนี้นะครับกดเลือกรายการนะครับแล้วก็กดยืนยันการถอนเงินได้เลย จากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับใส่เบอร์ wallet ลงในช่องนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 200 บาทตรงนี้เลยนะครับในวันที่ 8 เดือน 11 นะครับเวลา 14:18 นาทีนะครับเป็นเวลาในแอปเนาะเวลาจริงเนี่ยก็ประมาณ 13:18 นาทีนั่นเองนะครับเวลามันจะเร็วกว่า 1 ชั่วโมงนะครับตรงนี้เนี่ยก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับผม 1-2 วันเงินจะเข้าที่ TrueMoney Wallet ช้าสุดเนี่ยไม่เกิน 7 วันนะครับใครสนใจดูในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 200 บาทที่ผมได้ทำการถอนให้ดูตั้งแต่เริ่มคลิปมาแล้วนะครับการถอนเงิน 200 บาทเนี่ยก็รอไม่นานนะ 1-2 วันเงินเข้าที่ Wallet เลยนะครับช้าสุดหรือว่านานสุดเนี่ยไม่เกิน 7 วันนะทุกคนใครสนใจที่อยากมีรายได้เสริมฟรีเข้า TrueMoney Wallet โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store จากนั้นพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะทำการขึ้นรูปไว้ให้แล้วก็ชื่อแอปนะครับเราสามารถพิมพ์ค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะในส่วนของตัวแอปที่ผมใช้ในการถอนเงินตั้งแต่เริ่มคลิปเนี่ยผมถอนจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ดาวน์โหลดตามชื่อนี้ดูรูปให้ตรงดูชื่อให้ตรงด้วยนะครับถ้ามันตรงกันแล้วเนี่ยก็กดติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะผมมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้พร้อมกับคลิปวิดีโอวิธีการสมัครของแอปนะเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรการสมัครไม่ยากนะครับมี Google นะครับแล้วก็ Facebook นะให้เราเลือกสมัครแล้วก็สมัครได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับมันขึ้นหน้าเมนูของฉันนะครับหรือว่าหน้าชื่อโปรไฟล์ของเราเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีการกรอกรหัสการเชิญการกรอกรหัสการเชิญตรงนี้นะครับเป็นการใส่ ID หรือว่ารหัสโค้ดการเชิญของเพื่อนเพื่อที่จะรับในส่วนของ 5,000 เหรียญทองถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นไว้ให้มีของใครใส่ของคนนั้นก่อนได้อันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะคุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้เหมือนกันนะครับต่อมาวิธีการเล่นและก็วิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับในส่วนของแอปนี้ไม่เกี่ยวกับการเล่นการพนันนะครับและก็ไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับย้ำว่าแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีไม่มีระบบการเติมเงินนะครับไม่เสียเงินแน่นอน 100% นะครับต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นแถบเมนูด้านบนนะเริ่มจากซ้ายมือเลยนะครับอันนี้จะเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานเราสามารถกดเช็คอินตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มได้ในแต่ละวันถ้าเราเช็คอินต่อเนื่อง 30 วันเนี่ยจะได้รับ 20,000 เหรียญทองเลยนะครับต่อมานะครับบนขวานะครับตรงนี้จะเป็นเพชรและก็เหรียญทองที่เราจะนำไปแลกเป็นเงิน TrueMoney Wallet ครับเหรียญทองที่ขึ้นตรงนี้นะเราสามารถกดรับฟรีได้ทุกๆ1นาทีนะครับสามารถรับรางวัลคูณ 2 ได้ด้วยนะครับผมกดรับไปประมาณนี้แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเดินออกกำลังกายนะครับทำอย่างไรก็ได้ให้มือถือเนี่ยมันเคลื่อนที่หรือว่าขยับแบบนี้นะครับพอมันขยับแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขให้เราตรงนี้เห็นไหมพอมันขึ้นตัวเลขแล้วเนี่ยมันก็จะเอามาแปลงค่าเป็นคะแนนให้เราโดยการกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองตรงนี้เลย อันนี้คือการทำคะแนนนะครับต่อมาการหา 500 เพชรตรงนี้นะครับ500 เพชรเนี่ยจะเป็นการหมุนเพชรฟรีนะครับซึ่งเขาจะให้เพชรเราฟรีอยู่แล้วนะเราจะต้องทำภารกิจจับรางวัลเนี่ยให้ครบเพชรตามจำนวนที่เขากำหนดก็คือเขาให้เรามาที่ 490 เพชรเราจะต้องกดจับรางวัลฟรี 3 ครั้งตรงนี้ให้ครบ 10 เพชรนะครับถ้าไม่ครบเนี่ยเราจะต้องไปเชิญเพื่อนนะถ้าไม่เชิญเนี่ยจะไม่สำเร็จภารกิจนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อน ตรงนี้ทุกคนสามารถทำภารกิจการเชิญได้เลย เชิญ 1 คนจะได้รับ 270,000 เหรียญทองหรือประมาณ 22 บาท.41 สตางค์วิธีการเชิญก็กดคำเชิญด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok โปรโมทแนะนำได้หมดเลยสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีรางวัลตามนี้เลยนะครับเรียงลงไปด้านล่างนะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนนะคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนได้นะครับตัวนี้จะเป็นภารกิจนะครับที่เราสามารถทำได้เลยมีหมุนวงล้อบัตรขูด Super Slot Machine นะครับแล้วก็มีภารกิจต่างๆ ที่เราสามารถทำได้เลยนะครับเมนูที่2เนี่ยจะเป็นการรายงานของเรานะครับว่าเราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวนะครับแล้วก็กี่กิโลในเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ339 แล้วนะครับที่ผมทำไปนะเรามาดูที่การถอนเงินในเมนูที่3นะครับแล้วก็กดไปที่คะแนนของเราได้เลยสำหรับการถอนเงินเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับ120,000 เหรียญทองหรือ300 เพชรเพิ่มเข้าไปนะครับต้องมีทั้ง 2 อย่างถึงจะทำการถอนได้นะอันนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับถอนได้เลย 10 บาท เมื่อเราครบยอดแล้วนะครับอันนี้รายการที่2นะครับ10 เพชรนะแต่ว่าใช้50 เพชรนะครับ10 บาทใช้ 50 เพชรอันนี้เราจะต้องเชิญเพื่อน 3 คนนะถึงจะทำการแลก 10 บาทตรงนี้ได้ 200 100 500เนี่ยแลกได้เลยนะครับมันจะแลกได้วันละ 1 ครั้งนะครับเมื่อเราแลกไปแล้ววันต่อไปมันก็จะกลับขึ้นยอดมาใหม่นะครับเป็น 200 เหมือนเดิมนะอันนี้ก็เป็นยอดการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับในเดือน 11 นะทุกคนเดือน 11 นี้ถอนมา 2 ครั้งแล้วนะครับผ่านมา 5 วันก็ถอนอีก 200 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับรอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตแจ้งให้ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store จากนั้นพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะทำการขึ้นรูปไว้ให้แล้วก็ชื่อแอปนะครับเราสามารถพิมพ์ค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะในส่วนของตัวแอปที่ผมใช้ในการถอนเงินตั้งแต่เริ่มคลิปเนี่ยผมถอนจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ดาวน์โหลดตามชื่อนี้ดูรูปให้ตรงดูชื่อให้ตรงด้วยนะครับถ้ามันตรงกันแล้วเนี่ยก็กดติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะผมมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้พร้อมกับคลิปวิดีโอวิธีการสมัครของแอปนะเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไร การสมัครไม่ยากนะครับ มี Google นะครับ แล้วก็ Facebook นะให้เราเลือกสมัครแล้วก็สมัครได้เลย พอเราสมัครเสร็จนะครับ มันขึ้นหน้าเมนูของฉันนะครับ หรือว่าหน้าชื่อโปรไฟล์ของเราเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีการกรอกรหัสการเชิญ การกรอกรหัสการเชิญตรงนี้นะครับ เป็นการใส่ ID หรือว่ารหัสโค้ดการเชิญของเพื่อน เพื่อที่จะรับในส่วนของ 5,000 เหรียญทอง ถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นไว้ให้ มีของใครใส่ของคนนั้นก่อนได้ อันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะ คุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาวิธีการเล่นและก็วิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับ ในส่วนของแอปนี้ไม่เกี่ยวกับการเล่นการพนันนะครับ และก็ไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับ ย้ำว่าแอปนี้ดาวน์โหลดฟรี สมัครฟรี ไม่มีระบบการเติมเงินนะครับ ไม่เสียเงินแน่นอน 100% นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบเมนูด้านบนนะ เริ่มจากซ้ายมือเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งาน เราสามารถกดเช็คอินตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มได้ในแต่ละวัน ถ้าเราเช็คอินต่อเนื่อง 30 วันเนี่ยจะได้รับ 20,000 เหรียญทองเลยนะครับ ต่อมานะครับบนขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นเพชรและก็เหรียญทองที่เราจะนำไปแลกเป็นเงิน TrueMoney Wallet ครับ เหรียญทองที่ขึ้นตรงนี้นะ เราสามารถกดรับฟรีได้ทุกๆ 1 นาทีนะครับ สามารถรับรางวัลคูณ 2 ได้ด้วยนะครับผมกดรับไปประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเดินออกกำลังกายนะครับทำอย่างไรก็ได้ให้มือถือเนี่ยมันเคลื่อนที่หรือว่าขยับแบบนี้นะครับ พอมันขยับแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขให้เราตรงนี้เห็นไหมพอมันขึ้นตัวเลขแล้วเนี่ยมันก็จะเอามาแปลงค่าเป็นคะแนนให้เราโดยการกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองตรงนี้เลย อันนี้คือการทำคะแนนนะครับ ต่อมาการหา 500 เพชรตรงนี้นะครับ 500 เพชรเนี่ยจะเป็นการหมุนเพชรฟรีนะครับ ซึ่งเขาจะให้เพชรเราฟรีอยู่แล้วนะ เราจะต้องทำภารกิจจับรางวัลเนี่ยให้ครบเพชรตามจำนวนที่เขากำหนดก็คือเขาให้เรามาที่ 490 เพชร เราจะต้องกดจับรางวัลฟรี 3 ครั้งตรงนี้ให้ครบ 10 เพชรนะครับ ถ้าไม่ครบเนี่ยเราจะต้องไปเชิญเพื่อนนะ ถ้าไม่เชิญเนี่ยจะไม่สำเร็จภารกิจนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อน ตรงนี้ทุกคนสามารถทำภารกิจการเชิญได้เลย เชิญ 1 คนจะได้รับ 270,000 เหรียญทองหรือประมาณ 22 บาท.41 สตางค์ วิธีการเชิญก็กดคำเชิญด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok โปรโมทแนะนำได้หมดเลยสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีรางวัลตามนี้เลยนะครับเรียงลงไปด้านล่างนะครับ อันนี้คือการเชิญเพื่อนนะ คุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นภารกิจนะครับที่เราสามารถทำได้เลย มีหมุนวงล้อบัตรขูด Super Slot Machine นะครับ แล้วก็มีภารกิจต่างๆ ที่เราสามารถทำได้เลยนะครับ เมนูที่2เนี่ยจะเป็นการรายงานของเรานะครับว่าเราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวนะครับ แล้วก็กี่กิโลในเดือนนี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ 339 แล้วนะครับที่ผมทำไปนะ เรามาดูที่การถอนเงินในเมนูที่3นะครับ แล้วก็กดไปที่คะแนนของเราได้เลยสำหรับการถอนเงินเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับ 120,000 เหรียญทองหรือ300 เพชรเพิ่มเข้าไปนะครับ ต้องมีทั้ง 2 อย่างถึงจะทำการถอนได้นะ อันนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ ถอนได้เลย 10 บาท เมื่อเราครบยอดแล้วนะครับ อันนี้รายการที่2นะครับ10 เพชรนะ แต่ว่าใช้ 50 เพชรนะครับ 10 บาทใช้ 50 เพชร อันนี้เราจะต้องเชิญเพื่อน 3 คนนะถึงจะทำการแลก 10 บาทตรงนี้ได้ 200 100 500 เนี่ยแลกได้เลยนะครับ มันจะแลกได้วันละ 1 ครั้งนะครับ เมื่อเราแลกไปแล้ว วันต่อไปมันก็จะกลับขึ้นยอดมาใหม่นะครับ เป็น 200 เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นยอดการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับในเดือน 11 นะทุกคน เดือน 11 นี้ถอนมา 2 ครั้งแล้วนะครับ ผ่านมา 5 วันก็ถอนอีก 200 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ รอเงินเข้านะ ถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตแจ้งให้ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ